สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 28 นะครับเดือน 7 2566 นะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของพี่ๆหลายท่านนะครับเนาะใครเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ไปต่างจังหวัดนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ในรอบ VIP นั้น หลุดนะครับหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเพราะว่าแนวทางเขาสลับกันออกนะครับเนาะ เช้าเช้าไปออกบ่ายบ่ายไปออกเช้านะครับ เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานในรอบเช้าเนี่ยผมให้วิ่ง0รูด6นะครับผลที่ออก382กับ87นะครับพี่ๆเนาะก็ดู96ก็ผมก็เน้นให้อยู่นะครับเขาออกรอบบ่ายนะครับส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง2รูด8นะครับผลที่ออก55396นะครับ55396 82เนาะ8กับ2เขาก็มาอยู่ฝั่งนี้82 87นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ก็หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ส่วนในรอบ VIE รอบปกตินะครับ รอบปกตินั้น รอบปกติในรอบเช้าผมให้วิ่ง0รูด4นะครับผลที่ออก947กับ13นะครับ47นะครับพี่ๆดูเว้นช่องเดียวเนาะ46 48เน้นให้ออก47ซะงั้นนะครับใครวิ่งรูดที่4นะครับเข้าไปที่47นะครับผม ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง1นะครับรูด7ผลที่ออก11682นะครับ7ไม่มานะครับพี่ๆใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่16ตรงๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคในรอบปกติด้วยนะครับส่วนรอบ VIP ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ของเรานะครับก่อนจะไปดูในรอบปกติเนาะเรามาดูในรอบ VIP ก่อนนะครับผมก็คิดคำนวณไว้แล้วนะครับ ในรอบ VIP เช้าบ่ายนะครับ ผมให้วิ่ง7นะครับวิ่ง1รูด7นะครับตัวเน้นก็12 72 73นะครับผมส่วนในรอบบ่ายให้วิ่ง2รูด8นะครับตัวเจาะก็86 89 26นะครับ อันนี้ก็ในรอบ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในรอบ VIP ส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับในรอบเช้า ของผมนะครับสายวิ่งผมให้ไปที่เลข9นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข1นะครับผม10 15 16 90 93 96นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่910นะครับ อันนี้ในรอบเช้าปกตินะครับ 10 16นะครับผมแล้วก็ 96 นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่ายนะครับสายวิ่งนะครับสายวิ่งผมให้ไปที่เลข7นะครับ ส่วนสายรูดเนี่ยผมยังชอบ1นะครับ1ยังเด่นอยู่ในช่วงบ่ายนะครับ10 16 18 70 76 79นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่นะครับ716นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมเนาะอันนี้ในรอบเช้าบ่ายปกตินะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่ง9รูด1นะครับตัวเน้นตัวเจาะ10 16 19 96นะครับส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง7รูด1นะครับตัวเน้น16 18 70นะครับผมเนาะในรอบปกตินะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับหน้านี้นะครับผมนี่เลย นะครับ ก่อนออกไปนะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอให้วันนี้เนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเด้งๆทั้งรอบ VIP แล้วก็ปกตินะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ